อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันนี้เรามาพูดถึงบายานุตเตาบะห์นะครับหลักการกลับตัว ปรับใจนะครับว่าเรา มีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับ อัตเตาบะห์นะครับหรือการกลับตัวปรับใจนะครับ ตามภาษานั้นหมายถึงอะไรนะครับ ตามภาษาหมายถึงการกลับนะครับการกลับตามศัพท์เทคนิคก็หมายถึงการกระทำที่ประกอบด้วยเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ เรา <coughs> ซึ่งจะสามารถกลับตัวกลับใจได้นะครับ <coughs> 1 อะไรบ้างนะครับ 1 การที่เราถอนตัวออกจากความผิดที่เราทำผิดในสิ่งนั้นอยู่นะครับ 2นะครับมีความเสียใจในการทำความผิดในครั้งนั้นนะครับในการเสียใจเนี่ยเราก็ต้อง แสดงความเสียใจจริงๆนะครับออกมาจากหัวใจของเรานะครับ 3นะครับมีความตั้งมั่นนะครับมั่นใจว่าตัวเราเองเนี่ยเราจะไม่หวนกลับไปกระทำความผิดในสิ่งเหล่านั้นอีกนะครับเช่น ความผิดในเรื่องของซีนานะครับการผิดประเวณีนะครับเราจะต้องถอนตัวออกจากความผิดนะครับ 2 เรามีความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ 3 เราตั้งมั่นว่าเราจะไม่กลับไปทำความผิดในสิ่งเหล่านั้นอีกนะครับ 4 นะครับการคืนสิทธิ์แก่ผู้ถือสิทธิ์นะครับเช่นการที่เราไป ขโมยนะครับขโมย สิ่งของจากคนอื่นนะครับเราจะต้องคืน สิ่งที่เราขโมยเหล่านั้นคืนไปให้เจ้าของสิทธิ์นะครับหรือขออภัยต่อผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับว่าเช่นทรัพย์สินเหล่านั้นเราไม่สามารถที่จะนำกลับมาได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องไปขออภัยในผู้ถือสิทธิ์ หรือเจ้าของ นะครับหากไม่อยู่ในวิสัยทัศน์ที่เพิ่งกระทำได้ก็ต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ คือเราไม่สามารถที่จะคืนสิทธิ์และการขออภัยสิทธิ์เราก็ไม่สามารถที่จะคืนได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้อง ทำจิตใจของเรานะครับ ให้บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เป็นไปได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอาจจะดลให้ เจ้าทุกข์คือเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่เราไป เอามานะครับยกโทษให้ในวันกิยามะห์นะครับก็หวังไว้ว่าเช่นนั้นนะครับ 5นะครับเราต้องกลับตัวกลับใจนะครับปรับตัวปรับใจก่อนที่วิญญาณของเราจะออกจากร่างนะครับนั่นก็คือการที่เราตอบัตเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำก่อนที่เราจะเสียชีวิตนะครับเพราะว่าหลังจากสิ้นชีวิตแล้ววิญญาณออกจากร่างแล้ว กิจกรรมอื่นๆเราไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ทีนี้การตอบัตนั้นถือเป็นวาญิบนะครับเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผู้กระทำความผิดจะต้องกระทำในทันทีเลยนะครับ เมื่อเราทำผิดไปแล้วนะครับเรารู้สึกผิดนะครับเราก็จะต้อง ทำการตอบัตทันทีเลยนะครับ อย่าปล่อยอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับว่าเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะทำการเตาบัตนะครับ เพราะว่าหากปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปนะครับก็ย่อมถือเป็นความผิดนะครับนั่นก็เป็นอีกความผิดหนึ่งนะครับว่าเรานั้นทำผิดแล้วเราปล่อยปละล่วงเลยนะครับไม่ยอมอภัยโทษขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในซูเราะตุนนูรอายะห์ที่31ว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะตูบูอิลัลลอฮิญะมีอาอัยยุฮัลมุมินูน ความว่านะครับ ดูก่อนผู้มีศรัทธาทั้งหลาย พวกเจ้าจงกลับตัวกลับใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดนะครับ และก็ในซูเราะตุนตะฮรีมอายะห์ที่8บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนะซูฮา ซึ่งมีใจความว่าดูก่อนผู้มีศรัทธาทั้งหลายพวกเจ้าจงกลับตัวกลับใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเถิดนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวในอัลกุรอานนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตอบัตนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะหยิบยกมาได้นะครับ เนื่องจากข้อจำกัดในของเวลานะครับ ทีนี้การตอบัตนั้นจะไม่เกิดแก่พวกกาเฟรนะครับดังพระดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าว่านะครับคนกาเฟรก็คือคนนอกศาสนาเขาจะมาตอบัตนี่ไม่ได้นะครับ ต้องเข้าอิสลามกันก่อนนะครับทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะตุลอัลฟานอายะห์ที่38นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลลิลลซีนะกะฟะรูอินยันตะฮู ยุกฟะรละฮุมมากอดซะลับนะครับความว่า จงกล่าวกับบรรดาพวกผู้ปฏิเสธว่าหากพวกเขายับยั้งพระองค์จะทรงประทานอภัยในสิ่งที่ผ่านมาแก่พวกเขานะครับ แล้วก็มีในซูเราะตุนซูเราะห์อายะห์ที่25นะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะฮุวัลลซียะกบัลุตเตาบะตะอันอิบาดิฮ์นะครับความว่าและพระองค์ทรงรับการกลับตัวกลับใจจากปวงบ่าวของพระองค์อยู่เสมอนะครับฉะนั้นขอให้เรานั้นพยายามที่จะเตาบัตอยู่สม่ำเสมอนะครับเมื่อการเตาบัตของเราสม่ำเสมอนะครับเราก็จะได้รับการอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ทีนี้ก็มีข้อสังเกตนะครับในเรื่องของการเตาบัตนะครับ กรณีที่ทำการเตาบัตแล้ว เราย้อนกลับ ไปทำความผิดอีกนั้นนะครับใน ฝ่ายอะลีซุนนะห์นะครับมีทัศนะว่าการเตาบัตที่ทำไว้แต่เดิมนั้นไม่เป็นโมฆะนะครับแต่วาญิบต้องทำการเตาบัตในความผิดใหม่ที่ได้ประกอบขึ้นนะครับก็คือว่าในความผิดที่เราได้รับเตาบัตแล้วนะครับเราก็ ได้รับการอภัยนะครับแต่เมื่อเราทำความผิดซ้ำเดิมอีกนะครับเราก็ต้องเตาบัตใหม่นะครับไม่เป็นโมฆะนะครับ ส่วนฝ่ายมุอ์ตะซิละห์นะครับมีทัศนะว่าการเตาบัตครั้งก่อนนั้นเป็นโมฆะเพราะเงื่อนไขประการหนึ่งของการเตาบัตก็คือเราจะต้องไม่หวนกลับ ไปกระทำอีกนะครับ อันนั้นก็คือเป็นข้อสังเกตนะครับ ฉะนั้นอย่างไรเสียนะครับเราจำเป็นจะต้อง รู้จักวิธีในเรื่องของการเตาบัตหลักเกณฑ์ของการเตาบัตนะครับและพร้อมกันนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเตาบัตอยู่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่ามนุษย์เรานะครับสีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยโอกาสที่เราจะทำความผิดนั้นมีมากเสียเหลือเกินนะครับฉะนั้นเราพยายามที่จะเตาบัตนะครับ กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะครับ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะครับให้เยอะๆนะครับในหลังละหมาดนะครับก่อนนอนอะไรพวกนี้นะครับเราก็พยายามที่จะกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อาซีมวะลิวาลิดัย และก็ ขออิสติฆฟาร์ต่อพ่อแม่ของพวกเราด้วยนะครับโดยเฉพาะเวลาหลังละหมาดนะครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อาซีมวะลิวาลิดัยะวะรฮมุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอวะลิยามินมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตนะครับก็ขอให้เรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่มีการเตาบัตอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับแล้วชีวิตของเราก็จะเป็นวิถีชีวิตที่ ผู้บริสุทธิ์นะครับเพราะว่าเมื่อเราเตาบัตแล้วบาปของเราก็จะไม่มีนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์